อ่าสวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ เราก็มาที่ รับฝากรถของสภ.สำโรงใต้ เรามาดูรีวิวสภาพรถก่อนที่จะรับเข้าร้านนะครับ เราก็ทำการเบิกอะไหล่นะครับ แล้วก็ไล่เปลี่ยนชุดแผงหน้า ส่งดัดแผงคอ ไล่เก็บงานนะครับ ก็เบิกจับหลังให้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือส่งรถนะครับ บางชิ้นลูกค้าก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เช่นคิ้วหน้านะครับ บางอย่างก็เปลี่ยนนะครับ ชุดครอบแฮนด์บนก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เบิกเอาตามที่ ประหยัดและใช้งานได้ ส่วนชิวเดี๋ยวลูกค้าไปหาใส่เองนะครับ ก็ฝากด้วยครับ อู่ช่างหนึ่ง ขอบคุณครับ